ทัวร์เขมรลงสาวเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ช่วงนี้เขมร ดิ้นชักดิ้นชักงอนะครับ ไม่ไปไม่พากันไปหาฉีดยุงฉีดยาเลย สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลาหกโมงเย็น ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องทางช่อง YouTube วิถีคนสองฝั่งโขงสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องมี เอฟ ซี ส่งข้อมูลเข้ามา แล้วก็ผมก็ได้ติดตามนะครับ ประเด็นก็คือว่าเมื่อหลายวันที่ผ่านมานี้แหละมีทัวร์เขมรเนี่ย ไปลงสาวเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณหรือว่าดารา สาวไทย ที่ไปเที่ยวเขมรเมื่อหลายวันก่อนนะครับ ไปกับเพื่อนมีคนกัมพูชาคนหนึ่งนี่แหละ เพราะว่าสาวเจนนี่เนี่ยคือเขาศรัทธาเขาเชื่อในพญานาคนะครับ อยู่ในประเทศไทยนี่คือหลายจังหวัดนะครับเขาก็เคยไปไหว้หรือไปเที่ยวนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยคือเขาไปเที่ยวที่ กัมพูชานะครับหรือว่าที่เขมร แล้วก็มีการไปเที่ยวนครวัดนะครับเขาก็มีการไหว้เพราะว่าที่หน้าหน้าอะไรนะปราสาทนครวัดใช่ไหม มันก็จะมีรูปปั้นของพญานาคนะฮะ จากนั้นมานะครับสาวเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณเนี่ยก็ไปโพสต์ลง นะครับหลังจากที่เที่ยวเสร็จนะครับก็โพสต์ลง เป็นแคปชั่นนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็นแคปชั่นนี้แหละนะครับ แล้วก็มีรูปงู โพสต์แคปชั่นนี้ลงนะครับเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า up where we belong นะครับ ถ้าเปรียบเทียบนะครับถ้าเวลา เอฟ ซี อ่านนะครับถ้าเราแปลความหมายคือมันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวโยงอะไรเลยกันกับไอ้ นครวัดนะครับคือมันไม่ได้เกี่ยวโยงอะไรกันเลยนะครับคือเขาโพสต์แคปชั่นคือเขาหมายถึงตัวเขากับเพลงนั้นนะครับเพลง Up Where Where uh, We We Belong นี่แหละนะครับเพลงนี้ก็คือเป็นเพลงสากลนะครับเพลงที่ เขาฟังกันคือเป็นเพลงที่รุ่นที่เขาฟังนะฮะ แล้วก็มีเขมรบางตรงผมต้องใช้คำว่าบางตัวนะ คือตีความหมายเพลงตีความหมายแบบไหนไม่รู้แหละนะครับคือไปไปแคปหน้าจอตรงนั้นนะ แล้วก็เอาไปโพสต์ลงในเพจเขมร อ่าแล้วก็เอาทัวร์เนี่ยมาลงว่าสาวเจนนี่เนี่ยมาเที่ยวนครวัด อ่าโพสต์แคปชั่นนั่นนี่จะแอบอ้างว่าเป็นเจ้าของนครวัดนั่นนี่ คิดคิดคิดว่าคนไทยเนี่ยคือจะไปเคลมนะครับไปเคลมวัฒนธรรมอ่านครวัดนะฮะ ก็เอาทัวร์เขมรมาลงกันเยอะแยะมากมายนะฮะ จากนั้นมาก็เป็นข่าวทางออนไลน์เนี่ยคือถึงขั้นต้องมีบางเพจของประเทศไทยเอาข่าวนี้ไปนำเสนอนะครับ เขาก็มีการแบบว่าแฮชแท็กนะครับอ่าเลิกเที่ยวกัมพูชาเลิกเที่ยวเขมรกันนะครับเพราะเป็นการที่ปลุกปั่นทำให้คนกัมพูชาคนเขมรเนี่ย ไม่ชอบคนไทย นะครับแอนตี้นักท่องเที่ยวไทยหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้คือคิดเอาเองนะครับทุกคน แต่ที่แน่ๆคือผมมองนะครับผมมองว่าพฤติกรรมเขมรเนี่ยพฤติกรรมนะครับเขาแบบเคยตัวไง เขาเคยตัวเหมือนเขาเคยทำนะครับช่วงที่สมัย กบสุวรรณันท์ใช่ไหมเขาเคยตัวเอาง่ายๆคือเคยทำเฉพาะกับดาราไทยไง คนดังอินฟลูเอนเซอร์อะไรเงี้ย พวกคนดังอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยคือ ต้องตกเป็นเป้าเขมรไง นะครับต้องตกเป็นเป้า สังเกตนะครับว่าดาราซูเปอร์สตาร์คนดังของประเทศไทยเนี่ย เขาไม่อยากลงมาอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งแบบเนี้ย ทำไมเขาถึงพยายามหลีกเลี่ยงเขาเป็นคนดังเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไง นะครับมีคนติดตามตั้ง สี่ห้า ล้านคนทาง ไอ จี เขาอย่างเช่นคุณอ่าเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณดาราสาวไทยนี่แหละนะฮะ ทีนี้คือเขมรนี่ก็คือชอบเล่นตั้งแต่กับคนดังดาราไงเออปลุกกระแสนั่นนี่เห็นไหมสมัยก่อนนะฮะ สมัยกบสุวรรณันท์ ยุคนั้นก็ปลุกกระแสขึ้นมานะครับว่าแอบอ้าง ว่าอังกอร์วัดนี่ สาวกบสุวรรณันท์เนี่ยว่าเป็นของไทยนั่นนี่ทั้งทั้งที่ว่าข้อมูลความจริงเนี่ย มันก็ไม่ได้มีไม่ได้มีเจตนาในลักษณะแบบนั้น สุดท้ายก็ทำพฤติกรรมเถื่อนๆถอยๆ ก็บุกสถานทูตไทย เผาสถานทูตไทยซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะครับ ผมจะบอกให้นะครับว่าสถานทูตไทยทั่วโลกเนี่ย ไม่เคยเกิดขึ้นในลักษณะนี้ถึงขั้นต้องเผาสถานทูตไม่เคยมีนะ เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในกัมพูชาแล้วก็ในเขมร มันก็ไม่แปลกหรอกครับนักนานับจากนั้นมานี่ ความคิดเห็นของคนไทยที่มีต่อเขมรอันนี้คือผมอยากจะรื้อ นะครับหรือประวัติศาสตร์ในอดีตนะครับที่คนไทยยังจำได้ตลอดนะว่าสิ่งที่เขมรทำกับสถานทูตไทยเนี่ย นะครับมันเปรียบเสมือนเผา เผาบ้านคนไทยเลยนะนะครับเพราะสถานทูตทุกประเทศทั่วโลกมันคือหน้าตาของคนทั้งชาติ นะครับถ้าเราเปรียบเทียบนะฮะสถานทูตนี่เป็นที่พึ่งของพี่น้องคนไทยทั่วประเทศไม่ว่าสถานทูตเขมรในประเทศไทยก็เหมือนกันคนเขมรที่ทำงานที่เมืองไทย หรือทำธุรกิจที่ไปที่ประเทศไทยก็ต้องเข้าไปพึ่งพาอาศัยนะครับมันคือทำงานต่างหน้าให้กับประชาชน คนประเทศเขมรในประเทศไทยนะฮะ แล้วประเด็นในเรื่องนี้เนี่ยนะครับจู่ๆมันกลายเป็นปัญหาลุกลาม แล้วก็เป็นกระแสในสื่อออนไลน์ได้ยังไง นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขมรเขาไปปลุกปั่นในลักษณะไหน ทำไมทำให้เกิดมีกลุ่มคนเขมรบางกลุ่มนี่แอนตี้ ต่อต้านเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ นะครับแล้วก็คอมเมนต์ไปอ่านดูในเพจเขมรนะครับโอ้โห หาว่าคนไทยสาวเจนนี่เนี่ยคือจะมา แอบอ้างว่านครวัดเป็นของสยามเป็นของไทยเห็นเขามาไหว้เห็นเขามาสักการะบูชานั่นนี่ นะครับเอาไปตีความหมายในลักษณะนั้นเฉยเลย นะครับ ผมก็งงว่าเป็นไปได้ยังไงนะฮะ ความคิด ปลุกปั่นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจริงๆแล้วถ้าเรามามองอีกมุมหนึ่งนะ มันไม่ใช่คนไทยนี่หาเรื่องเขมรนะ ผมมองว่าเขมรต่างหากนะครับที่หาเรื่องคนไทย แล้วก็พยายามที่จะ จับตาคนไทยไปเที่ยวเขมรนั่นนี่จับผิดจับพฤติกรรม เพื่อจะถ้ามองอีกมุมนึงเหมือนเกาะกระแสหรือเปล่านะครับ พวกเพจเขมรพวกยูทูบเบอร์เขมรนี่คือเกาะกระแสคนไทยหรือเปล่า นะครับคนไทยกระดิกไปไหนคือต้องทำตัวเหมือนเห็บหมาไง นะครับทำตัวเหมือนเห็บหมาคอยเกาะนะครับไปเรื่อยนะครับอ่าถ้าจะเกาะคนธรรมดาทั่วๆไปก็ไม่ดังไง นะครับ ก็พยายามเกาะอ่าบางทีจู่ๆก็วันดีคืนดีนะครับก็โพสต์ลงนะว่า อ่าเห็นดาราซูเปอร์สตาร์คนดังไทยใส่ชุดไทยแต่งตัวสวยๆออกอีเวนต์นั่นนี่ในประเทศไทยตามสื่อโพสต์ลง เขมรหลายตัวก็มาโพสต์นะครับมาคอมเมนต์นะครับว่าเป็นชุดเขมรนั่นนี่เอ้า จู่ๆกลายเป็นชุดเขมรเฉยเลย ทั้งทั้งทั้งที่เขมรนี่ถูกเขาตราหน้ามาตลอดนะว่าเคมชุดไทยมาตั้งแต่ไหนแล้วนะครับ ทุกวันนี้เขมรยังกล้ามาคอมเมนต์นะครับว่าเป็นชุดไทย อ่าเห็นไหมครับที่เราโพสต์เรื่องวัดพระแก้ว อ่าในเพจผมเห็นไหมครับผมโพสต์ลง วัดพระแก้วนี่คือผมโพสต์อ่า Good Morning Thailand นะครับแล้วก็โพสต์วัดอรุณ นะครับแต่ไปอ่านดูคอมเมนต์นะเป็นภาษาเขมรว่าเป็นวัฒนธรรมเขมร นะครับสยามนี่ก๊อปปี้มานะครับก็ไม่รู้เรื่องความคิด แบบไหนของเขานะครับไม่รู้แหละแต่ที่แน่ๆนะครับผมอ่าอย่าไปให้ค่าเขมรมากมายนะฮะทุกคนให้ผมแจ้งเลยนะ นะครับว่า คือคอมเมนต์ก็ปล่อยเขาไปนะครับเราไม่สามารถที่จะห้ามความคิดเขาได้ ให้เขาโง่ดักดานไปก็แล้วแต่เขานะครับอ่าอันนี้คือปล่อยไป เหมือนเขาตอบโต้เหมือนผมโพสต์อันนี้เหมือนกันนะฮะ ผมโพสต์โพสต์ไหนเนี่ย เขมรไม่เคยถูกใจสักโพสต์เลยนะครับโอ้โหมากดแบบ unlike unlike แบบ อ่าแต่ไม่ไม่ชอบเพจผมนะ แต่ก็อ่านผมทุกโพสต์เวลาโพสต์ลงนี่เขมรมาปั๊บเลยนะดิ้นมาชักชักชักดิ้นชักงอเข้ามาปั๊บเลยทุกทีเลยนะฮะ โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรกับสาวเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณแล้วก็ที่เขมรเนี่ย นะครับเอาทัวร์มาลงแล้วก็ตีความหมายแคปชั่นนั้นกลายเป็นลุกลามในกลุ่มคนเขมรแอนตี้นักท่องเที่ยวแอนตี้คนไทยนะครับ โอเคสวัสดีครับสบายดี